โอ้เหลืหลายอยู่ได้นี่นี่หลังนี้ได้เป็นอะไรเฮ้ยเฮ้ยได้ได้ไดดระขอแล้ว หมูขู่พ่อแม่พี่น้องป้องไปโมดทุกู่ทุกคนตอนนี้กับเวลาห้าโมงแรกหลังจากเลิกเวียกเลิกงานได้เวลามาหาอยู่หากินสบายดีฉะนั้นเฮามาเบิ่งอุปกรณ์ในการหากินกันเลยอย่างที่หนึ่งนี้ คือคันไปนซึ่งนื้ือกระเมนนะ่ะนี่แหละบักหอยที่มานะแล้วก็ย่างที่ซองก็เป็นรอบกับดักเุ็ดด้วยขวดพลาสติกซึ่งอาหารนะ่ะกระเมนหัวอาหารปลาดุก อ้าวันนี้ย่างที่สองนะกะคือคันบัได้อันนึงก็เอาหนึ่งคันบัได้จักเบ็ดนี่ก็ได้เอาจักอ่ะรอบกระดากุ้งนี cả hàn lên là chỉ phải xay điều Nghe mặc hỏi Có bên con Khi cái đường cả hà nhá, nhạc lên này Cái đây sai เอาเหามาใส่เบ็ดกันเลยใส่เบ็ดซึ่งใส่สลับกันกับอ่ากับดักกุ้งนี่แหละนี่คือกับดักกุง้งใส่สลับกันไปเลยเนี่วิธีใส่ใส่ปิดปากออกนี่ใส่ไว้นี่แหละ สเบ็อตเบ็ดสลับกันไปครับกับดัก,กนี่บ่ได้อันหนึงน่งเก่าอันหนึ่งอื่นนี่ ตอนนี้กะค่อยคําลงแรงตะเบ็กตกะตกดินแล้วภาพมันก็อาจจะมืดๆนิดน,น้อย,นอยหนึ่งหลังจากที่เอาเซเบ็ตแล้วทีนี้กับพอดีคํานี่ก็เป็นเบ็ดแล้วกับรักกุ้งที่เอาเ่แล้วกี่นี่ฉะนั้นมื่อเช้าเขาค่อยมาลุ้นนำกัาสีมานหรือบาสสบายดีตอนเช้าทุกๆุกคนตอนนี้ก็ได้เวลามายาม cầm đặc cũng là gặp biết nhau xây mua bán đi thay một bàn nhạc cãi nhằm sau vì thi khem khem nổ Phủ nóc en nói, cái lăng bình nóc mà, tuần sau. à, mà giảm biết cái lơi bên này lặng biết đầy bò nè cảm cung đấy Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video เต้นขับขาบู่ในกรุงเนี่นเบ็ดเอ๊ะ cung này nọ tiên phạm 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 gì Nè, nè cung này. bỏ đây làm cả bác cúng là cả biết ô để lại gì đây này Nhi. cái tranh thế mặc bếp này cứ nghiệp ngầu thế sự vật cọ bú mi à thập sự đây mà đây anh cũng là โบมีเงาปลาวันี้ มไมีสิได้กับมีแต่กับรักกุ้งนี่แหละหลังนี้ได้เป็นอะไรอึ๊บเฮ้ยเฮ้ยได้ได้ตะคอแล้วโอ้กินยี่นะเงียบตะขอไหยนี่ก็ได้นี่

Rồi, giờ không mà kẽ cuốn กุ้งเดหลายอยู่ได้เนี่ยเอาไปนำไซส์ลองเบิ้งเนอร์สูตรนี้ได้แท้แน่นอนนี่ปลาคอได้ตัวเดียวนี่แหละ ทีในการหายู่หากินของบนบ้าชาานี่แหละดูหายู่หากินกะบางทีของกินยูตลาดกะเพื่อที่ได้ซื้อกับส่วนน้อยเนาะสลายก็มีแต่หายู่หากินตามธรรมชาติบ้านาเฮานี่แหละใส่งาม,งาม หอยอยยปปล่ไเอาคลิปนี้ก็จบเทียงเท่านี้นะททรัพพลายมักกับอย่าลืมเด้อกดไลค์กดติดตามให้แน่ขอขอบใจ